เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
วันนี้ผู้ชมรายการทุ่งแสงตะวันต้องลุ้นระทึกกันแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าจะประกาศรายชื่อคนที่ได้ทุนทุ่งแสงตะวันในช่วงกิจกรรมท้ายรายการค่ะ เขียนจดหมายเล่าเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้แสนรักเข้ามา มีจดหมายหลายร้อยฉบับด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวของต้นไม้หลายร้อยต้น เป็นจดหมายหลายร้อยฉบับจากผู้คนจากทั่วประเทศ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้นไม้ต้นไหน จดหมายฉบับไหนที่จะได้ทุนการศึกษาจากทุ่งแสงตะวันในช่วงกิจกรรมท้ายรายการค่ะ และวันนี้นะคะ ทุ่งแสงตะวันจะไปติดตามเรื่องราวของโรงเรียนวัดหนองใหญ่ อยู่ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ หลายๆ คนติดใจโรงเรียนนี้ เพราะว่าเมื่อ สาม เดือนก่อนนะคะ ทุ่งแสงตะวันเคยไปถ่ายทำเรื่องโลกจำลอง การจัดสวนถาด ศึกษาต้นไม้ต่างๆ วันนี้ไปศึกษาผีเสื้อค่ะ กิจกรรมสิ่งแวดล้อมที่น้องกิ๊กกับน้องปูจะเล่าให้ฟังค่ะ
การส่องจะต้องใจเย็นๆ มีความอดทน
เคยทำยังไงบ้างบอกมาเดี๋ยวนี้
เคยกระโดดจากมัน ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
เอ็มเป็นอะไรครับ
เป็นถาดครับ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมเตรียมอะไรมาเยอะแยะเลย
นี่คือ ฤาษี เศรษฐีเรือนในครับ นี่ก็ ฤาษีผสมครับอันนี้จาเมกาครับอันนี้คือลำโพงครับ
ไม่ได้ทำอะไร ชื่อตอนอะไรเนี่ย
ตอน โลกจำลองเป็นสวนถาดเล็กๆใช่ไหม แต่ว่ามีกิจกรรมสิ่งแวดล้อมอีกกิจกรรมหนึ่งที่พี่นกมาไม่ทัน อยากจะให้พี่นกได้ไปดู
ที่เรียนผ่านไปแล้วนี่คืออะไรคะ โอ้น่าเสียดายเรื่องผีเสื้อคงจะสวยน่าดู แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ
เดี๋ยวมีอาสาสมัครพาไปดูใครจะไปดูเอ่ยใครจะพาได้
โอ้หลายคนจังเลย
ใช่เอา เอาเขาอยู่ข้างหน้าแล้วกันนะเอาเก๊กกับปูแล้วกันนะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ปะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้างแล้วก็ไม่กลัวผีผีตัวนี้และไม่มีพิษภัย จ้างแล้วก็ไม่กลัวผีผีตัวนี้แล้วเขามีเสื้อใสมาสิมามาดูใกล้ๆมาสิมามาดูใกล้ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวยจัง ปากเธอดูดอะไร
โรงเรียนวัดหนองใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร จัดชั่วโมงสิ่งแวดล้อมให้เด็กๆเรียนทุกระดับชั้นทุกสัปดาห์ค่ะ เด็กโตเรียนเรื่องยากหน่อย แต่ถ้าเป็นเด็กป สองตัวเล็กๆอย่างกิ๊ก
ไม่น่าเบื่อค่ะ
เด็กหญิงกัญญารัตน์รับพรพระ
เพราะว่า มันให้ประโยชน์กับเราได้สอนความรู้เกี่ยวกับเราค่ะ
กับน้องปู เด็กหญิงอนัชชาอินทจักร ก็ปูพื้นฐานง่ายๆให้ก่อนค่ะ
มีสะสมถาดค่ะ
เด็กๆป สอง นี่เขาเรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคะ
เราเรียนเกี่ยวกับผีเสื้อสัตว์ต่างๆค่ะ
ชีวิตสัตว์อะไรบ้างที่เด็กๆได้เรียนมา
กบ
เรื่องกบสอนว่ายังไง
ก็มันมีวงจรแล้วก็ยุงด้วยค่ะ
ยุงมันเริ่มต้นยังไงคะชีวิตของมัน
เป็นไข่ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นตัวโม่งที่อยู่ในน้ำค่ะ แล้วก็ เป็นตัวเต็มวัยค่ะ
แล้วตอนกบล่ะคะเรียนยังไงเรียนแต่ในห้องเรียนหรือเปล่าคะ
ครูเขาก็พามาดูของชีวิตกบค่ะ
ดูที่ไหนล่ะ
อืมตรงสระน้ำตรงนี้ค่ะ
แล้วผีเสื้อจะดูแถวไหนล่ะคะ
ตรงสวนดอกไม้แล้วทั่วๆไปค่ะที่มีดอกไม้
ตรงไหนมีดอกไม้ก็จะมีผีเสื้อให้เราได้ดูกัน
ค่ะ
พี่นกไปดูต้นไม้ด้วยกันไหมคะ
ไปดูต้นไม้เหรอ
ค่ะ
มีต้นไม้หลายชนิดในโรงเรียนเราใช่ไหมคะอืมอย่างเช่นตอนนี้เราก็นั่งอยู่ใต้ต้นอะไร
ค่ะ ต้นสนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
จะให้เด็กๆสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องสร้างบรรยากาศก่อนนะคะ โรงเรียนวัดหนองใหญ่จัดปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ทั่วบริเวณโรงเรียนเลยค่ะ
ที่หนองใหญ่นี่ต้นไม้เยอะนะใครเป็นคนปลูกคะ
ค่ะ พาโรงค่ะ
พาโรงใครนะ
พาโรง
พาโรงพาโรงปลูกและเด็กๆได้ปลูกอะไรบ้างไหมคะ
ได้ปลูกถั่วเขียว
ปลูกเพื่อการทดลองมากกว่ามั้งคะ
ทดลองค่ะ
อืมแล้วต้นไม้เกี่ยวกับผีเสื้อยังไงล่ะคะ
ต้นไม้บางต้นมีดอกไม้บางต้นบางต้นก็ไม่มีค่ะ
ต้น
อ๋อ
บางต้นก็มีน้ำหวานค่ะ
ผีเสื้อก็เลยจะมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณครูสอนเรื่องต้นไม้ว่ายังไงบ้างล่ะคะ
หนูจะดูนะครับดูตามรั้ว
สอนว่าห้ามเด็ดต้นไม้
บริเวณทางเดินนี่จะมีต้นไม้เยอะเลยสวยไหมครับ
สวย
อ่าสวยทำไมล่ะปลูกไว้ทำไมลูกปลูกไว้ทำไม
เพื่อความสวย
วิทยา
เพื่อความสดชื่น
เพื่อความสดชื่นต้นไม้ก็ช่วยทำให้อากาศ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ขึ้นนอกจากนี้แล้วต้นไม้มันก็จะมีมีดอกผีเสื้อก็จะจะ กินน้ำหวานของดอกไม้
และ
และ สิ่งที่ดอกไม้ได้รับจากผีเสื้ออะไรลูก
เกสร
ใช่ พวกเกสรต่างๆก็จะกิดติดไปที่ ที่ขาของแมลงของผีเสื้อก็ทำให้เกิดการ ผสมพันธุ์ขึ้น
หนูเห็นมันบิน
หลายสี สวยไหมลูก
สวย
สวย
ผีเสื้อบินนั่นไงบินตอมดอกอะไร
ดอกเข็มค่ะ
ดอกเข็มค่ะ
เอ๊ะมันไม่ได้มาดอกเข็มแล้วมันมาดอกอะไรเนี่ย
อืมดอกอะไรอ่ะ
เจ้าผีเสื้อพวกนี้น่ารักแต่ว่ามีเด็กๆหลายคนชอบรังแกผีเสื้อนะเท่าที่เราเคยสังเกตอ่ะมีไหม
ค่ะ
บางคน บางคนจับไปแช่เย็นค่ะ
เด็กบางคนค่ะ
จับไปแช่เย็น
ค่ะ
เอาไปแช่เย็นทำไมเขาจะเอาไว้กินเป็นน้ำแข็งลูกผีเสื้อเห
อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
รอ
ไม่ใช่ค่ะเอาไปแช่ใส่
เขาอยากเล่นค่ะ
หนูเคยรังแกหรือเปล่า
เคยค่ะ
สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยเคยทำยังไงคะ
วันหนึ่งหนูมากับเพื่อนแล้วหนูเห็นเด็กๆเขาจับผีเสื้อหนูก็อยากทำบ้างหนูก็เลยวิ่งมาใช่ไหมคะแล้วเห็นเด็กๆเขาไม่มีวิธีจับหนูก็เลยกระโดดจับได้สองสามตัวค่ะ
ทุกวันนี้ยังจับอยู่ไหมคะ
ยังไม่จับค่ะไม่จับแล้วค่ะ
มีบางตัวที่เชื่องหรือไม่เชื่องไม่รู้ตัวนั้นกำลังเห็นเลยเห็นเปล่ามันบินบินอยู่ทั้งนั้นน่ะหนูลองไปดูสิมันจะยอมเข้าใกล้ให้เราเข้าใกล้ไหมคะ แล้วผีเสื้อพวกนี้จะมีมากไหมคะนี่ไงสวยจังเลยขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
นี่นี่นี่มีอยู่ในสมุด นี่ไงค่ะ พี่ค่ะตัวนี้
ไหนคะอ๋อเป็นตัวนี้ใช่ไหมแน่ใจเหรอใช่ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
แน่ค่ะ ใช่
มันคือผีเสื้อชื่ออะไรคะ
ชื่อผีเสื้อหนอนใบรักลายเสือค่ะ
จะสังเกตผีเสื้อให้ชัดๆกิ๊กกับปูบอกว่าต้องมาดูตอนเช้าช่วงแดดอ่อนๆค่ะเพราะว่ามันจะเกาะตัวผึ่งแดดอยู่นิ่งๆค่ะ คุณครูก็สอนเรื่องวิธีการดูผีเสื้อว่ายังไงนะคะ
ย่องเบาๆ
สังเกตดูด้วยเสียงต้องเสียงเบาๆหน่อยลูก เดี๋ยวผีเสื้อตกใจ มันก็จะบินออกไปเห็นไหมลูกนี่ตรงนี้เห็นไหมในการส่องจะต้องใจเย็นๆมีความอดทน นะ เราจะได้เห็นภาพที่เป็นธรรมชาติและก็สวยงาม นะครับสีแดงนะครับ ทางด้านโน้นเป็นลักษณะลายเหมือนเสือโคร่ง มีจุด
ได้อุปกรณ์สำหรับดูผีเสื้อคนละชิ้น ไม่รอช้าละค่ะ มีทั้งแว่นขยาย
ทำไมดักแด้มันมาขึ้นบนดินได้ไงอ่ะ
กล้องส่องทางไกล และหนังสือคู่มือสำหรับดูผีเสื้อ
ถ้า
เด็กๆจะได้ฝึกสังเกต
ถ้าเราเห็นตัวไหนสังเกตแล้วเหมือนกับในหนังสือที่เรามีรูปภาพอยู่เราก็จำตัวนั้นไว้
แล้วเปรียบเทียบกับรูปในหนังสือ อยากรู้รายละเอียดของผีเสื้อตัวไหน
จะมีกิจกรรมต่อ
ก็หาดูได้ในนี้ค่ะ
อ่านชื่อที่รู้ว่าชื่อมีชื่ออะไร
เสื้อแพร สีเทา
ใช้แว่นขยายช่วยก็ได้ลูก นี่ไงเหมือนคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นหนวดอยู่สองอันเห็นไหมลูก
มันและข้างในที่มันงองออ่ะครู
แล้วจะมี จะมีปากสามารถงอได้ผีเสื้อ
เนี่ยตรงนี้ผีเสื้อแพนสีเทาสีเทา
แพนซีเทา
พบตามป่าละเมาะและตามชายป่าทั่วไป
ผีเสื้อกับเด็กไม่ต่างกันหรอกนะคะ ซุกซนอยู่ไม่เป็นที่ ยังมีเรื่องสนุกสนุกและน่าสนใจของเด็กๆกับผีเสื้ออีกหลายอย่างค่ะ ดูดูไปแล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเด็กๆแค่ป สอง จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์และธรรมชาติได้มากน้อยเพียงไร อีกสักครู่ตามเด็กๆไปดูกันนะคะ รวมทั้งใครที่ยังไม่เคยศึกษาวงจรชีวิตผีเสื้อ อีกสักครู่ได้ไปพิสูจน์กันละค่ะ
นี่เปล่าคะ
อ๋อใช่หรือเปล่า
มัน วงจรเหรอคะ
ค่ะ วงจรชีวิตของมันอ่ะของเจ้าผีเสื้อเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ไม่บังคับว่านักเรียนจะต้องวาดรูปอะไร
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เอาคะน้องปิ๊กผีเสื้อมันกินอะไรเป็นอาหารคะ
น้ำหวานค่ะ
หรอแล้วเวลากินมันทำยังไงอ่ะมันถึงจะกินได้
มันใช้ ปากมันดูด
งวงค่ะ เข้าไป
ดูเหมือนเจ้าตัวนี้จะชอบดอกพกากรองเป็นพิเศษ อย่างนี้ก็สบายน้องปูละค่ะ ก่อนหน้าที่มันจะเป็นผีเสื้อเนี่ยมันเป็นลูกผีเสื้อเล็กๆเนี่ยค่ะปิ๊กมันเป็นยังไง
นี่เปล่าคะ
จริงๆแล้วเจ้าผีเสื้อเนี่ยมันมีชีวิตของมันยังไงคะ
เกี่ยวกับวงจรเหรอคะ
ใช่วงจรชีวิตเก่งจังวงจรชีวิตของผีเสื้อนี่มันเป็นยังไงอะคะ
เมื่อผีเสื้อออกไข่ แล้วก็ลูกผีเสื้อก็กลายเป็นหนอน
อืม
ก็กลายเป็นดักแด้ แล้วก็
อืม
ลูกผีเสื้อก็กลายเป็นตัวเต็มวัยค่ะ
ผีเสื้อก็คือแมลงชนิดหนึ่งค่ะเมื่อเติบโตเต็มวัยจะผสมพันธุ์และวางไข่บนใบไม้ หลังจากนั้น ห้าถึงสิบ วัน จากไข่กลายเป็นหนอน หนอนผีเสื้อทำเป็นอยู่อย่างเดียวค่ะก็คือกินกินแล้วก็กิน มันกินใบไม้เพื่อสะสมอาหารให้ร่างกายเติบโต ตัวหนอนมีขนาดใหญ่ขึ้นทุกครั้งที่มันลอกคราบค่ะ หลังจากลอกคราบ สี่ห้า ครั้งใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ วัน พร้อมจะเข้าสู่ระยะดักแด้ต่อไป หลังจากนั้น เจ็ดถึงสิบ วัน พอตัวหนอนภายในดักแด้เปลี่ยนรูปร่างจนโตเต็มที่มีลักษณะเหมือนผีเสื้อทุกอย่าง มันก็พร้อมจะออกโบยบินสู่โลกกว้างค่ะ แต่มีบางตัวที่มันไม่บินหนีนะพี่นกสังเกตอ่ะ โอ้ทำไมมันถึงไม่บินหนีที่หนูดูอ่ะเพราะอะไรคะ หนูคิดว่าเพราะอะไร
เชื่องจริง
พี่นกเดาเอาเองว่ามันสงสัยติดใจผักกากรอง น้ำหวานของผักกากรองจะต้อง
หวาน
ใช
หวาน
่มันก็เลยไม่ย้ายไปไหนเลยต่อให้เด็กๆมาดูใกล้ๆ
คิดว่ามันเป็นตัวขี้เกียจ
<laughs> ไม่อยากบินเหมือนเด็กๆเด็กบางทีก็ไม่วิ่งเล่นไปมาเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหงา
พอดูผีเสื้อในที่ต่างๆเนี่ยคุณครูประทีปเนี่ยก็ให้เด็กๆมาทำยังไงต่อคะ
ก็วาดลงในสมุดเลย
คุณครูบอกว่ายังไงล่ะคะตอนจะวาดรูปอ่ะ
ทำได้แต่ว่าครูไม่ไม่บังคับว่านักเรียนจะต้องวาดรูปอะไร นักเรียนชอบผีเสื้อตัวไหนชอบสีอะไรชอบลวดลายแบบไหนส่วนประกอบของผีเสื้อมีอะไรบ้าง ให้เขียนลงไปเป็นภาพ จะได้รู้ว่าเรารู้จริง
ภาพวาดของเด็กๆเพียงภาพเดียวบอกอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ความจำความช่างสังเกต ความประทับใจ จะได้เห็นกันล่ะค่ะว่า จินตนาการอิสระของกิ๊กปูและเพื่อนๆล่องลอยตามเจ้าผีเสื้อไปถึงไหน
ตัดหน้าโบออกเลย
จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี ผีตัวนี้และไม่มีพิษภัย จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี ผีตัวนี้แล้วเขามีเสื้อใส มาสิมามาดูใกล้ๆมาสิมามาดูใกล้ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวยจัง ปากเธอดูดอะไร ปากเธอดูดดอกไม้ อร่อยไหมขอลองชิมบ้าง ปีกที่อยู่ข้างหลังดูบางจังบินได้ยังไง จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี ผีตัวนี้และไม่มีพิษภัย จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี ผีตัวนี้แล้วเขามีเสื้อใส มาสิมามาดูใกล้ๆมาสิมามาดูใกล้ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวยจัง อยากเป็นเพื่อนกันไหม อยากเป็นเพื่อนกันไว้ เธอไปไหนฉันตามไปด้วย ช่วยกันสร้างโลกสวยระบายด้วยรอยยิ้มของเรา จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี จ้างแล้วก็ไม่กลัวผี ผีตัวนี้และไม่มีพิษภัย
ผีตัวนี้และเขามีเสื้อใส
มาสิมามาดูใกล้
มาสิมามาดูใกล้
ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวยจัง
ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวยจัง จ้างแล้วก็ไม่กลัวผีผีตัวนี้และไม่มีพิษภัยอ่ะจ้างแล้วก็ไม่กลัวผีผีตัวนี้แล้วก็มีเสื้อใส่มาสิมามาดูใกล้ๆมาสิมามาดูใกล้ๆผีเสื้ออะไรทำไมสวย จัง
ไหนวิจารณ์สิหนูชอบอะไรบ้างในรูปนี้มีอะไรคะเนี่ย
อืมมีตึกแถวผีเสื้อสองตัวเป็นแม่ลูกกันค่ะ
อ๋อแล้วก็มีดอก
แล้วนี่สวนสาธารณะแล้วเขาก็ปลูกส้มไว้ค่ะ
ตอนวาดหนูคิดยังไงล่ะคะ
หนูอยากบอกว่าถ้าเกิด มี ต้นไม้มากขึ้นแล้วก็มีผีเสื้อมากขึ้น โลกนี้คงสดชื่นค่ะ ค่ะหนูได้ถูก
หกและเจ็ด
ผีเสื้อกับดอกไม้
แปด
คงไม่ใช่แค่ความสวยนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์
แปดแปดตัวเก้าตัว
พึ่งพา อันแนบแน่นของสิ่งมีชีวิตสองสิ่ง เด็กๆได้เรียนรู้เพื่อเป็นพื้นฐานความเข้าใจสรรพสิ่งในธรรมชาติต่อไป โรงเรียนวัดหนองใหญ่ที่เราเห็นอยู่ในกรุงเทพ พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตกว้างขวางนัก แต่ว่าสามารถสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมให้เด็กๆได้เรียนรู้มากมายเลยนะคะทำให้เราได้เห็นว่ากิจกรรมหลายๆอย่างที่มีความคิดสร้างสรรค์และอาศัยความตั้งใจจริง ก็สามารถทำให้เด็กๆของเราได้เรียนรู้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และมีความสุขกับการเรียนค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงที่เจ้าของจดหมายหลายๆคนกำลังรอคอยอยู่นะคะ รายชื่ออยู่ในแฟ้มอันนี้แล้วล่ะค่ะ อีกสักครู่จะประกาศนะคะ นั่นก็คือรายชื่อของคนที่ได้รับรางวัลจากการเขียนจดหมายในหัวข้อต้นไม้แสนรัก ซึ่งจัดโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับทุ่งแสงตะวัน คนที่ได้รับรางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กชายอุดมทิพย์สอนจังหวัดเชียงใหม่หลงรักต้นกล้วยที่บ่อน้ำหลังบ้านเป็นพิเศษไม่ได้ลำเอียงนะคะ แต่ว่ากล้วยต้นนี้ให้ผลหวานอร่อยจริงๆค่ะ เด็กหญิงพิชานันบูกงจังหวัดตรังต้นส้มโอ เคยคิดจะตัดทิ้งนะคะ แต่ก็เปลี่ยนใจ ตอนนี้กลายเป็นต้นไม้แสนรักของครอบครัว ใครไปใครมาได้ชิม แล้วยังเป็นที่พึ่งพิงของนกเล็กๆด้วยค่ะ เด็กหญิงอรุณกิจวงขันศรีสะเกษต้นมะม่วง เล่ามาว่าชอบกินมะม่วงกันทั้งครอบครัวนำมาทำกินสารพัดวิธี แล้วยังนำไปขายได้อีกค่ะ เด็กชายกรกฎวิชัยดิษฐ์นครศรีธรรมราช รักที่สุดก็คือต้นชบา หัดเสียบยอดเอง ตอนนี้ต้นชบามีหลายสีในต้นเดียวกัน ภูมิใจมากที่มีต้นไม้สีสันแปลกตาฝีมือตัวเองค่ะ เด็กหญิงจิตราพรแย้มปลื้มจังหวัดราชบุรีต้นน้อยหนาค่ะเคยเอาลูกน้อยหนาไปฝากเพื่อนช่วยผูกมิตรและทำให้คนได้ใกล้ชิดกันตอนนี้ต้นน้อยหนาที่ลงมือปลูกเองสูงเลยหัวไปแล้วค่ะ ณัฐยาคำเพราะจังหวัดมหาสารคามต้นมะพร้าวค่ะคุณย่าปลูกไว้หลายต้นปลูกไว้เองไม่ต้องซื้อกะทิกินประหยัดและถูกอนามัยค่ะ เด็กหญิงกรวิกาพงษาปานจังหวัดพัทลุงเขียนเล่าประโยชน์สารพัดของต้นตาลค่ะถ้าต้นตาลรู้ว่าเรารักมันมันคงมีความสุขนะคะ ยุคนธรสิทธิศักดิ์จังหวัดสงขลาต้นไม้แสนรักก็คือทุเรียนเล่ามาว่าดีใจมากที่เห็นทุเรียนออกผลเพราะสู้มันรดน้ำพรวนดินมาถึงเจ็ดปีกว่าจะได้เห็นหน้าตาและได้ลิ้มรสชาติทุเรียนที่ปลูกเองค่ะ เด็กหญิงสิริพรพ้นทุกข์กรุงเทพต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรีต้นใหญ่มากชอบมานั่งเล่นกับเพื่อนๆช่วยกันกับน้าเอาใบที่ร่วงมาผสมกับดินปลูกต้นไม้ชนิดอื่นเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ เด็กหญิงทิพวรรณปานเพชรจังหวัดสุพรรณบุรีต้นไม้แสนรักคือต้นคูนปลูกเองกับมือเฝ้าดูแลรดน้ำทุกวันถึงช่วงออกดอกสีเหลืองสวยมากบอกว่าภูมิใจเป็นที่สุดที่เห็นมันออกดอกค่ะมนตรีลามคำจังหวัดสกลนครต้นไม้แสนรักคือต้นสำสาหรือต้นจามจุรีนั่นเองโตมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลสองตอนนี้อยู่มสองแล้วค่ะช่วงเกี่ยวข้าวตีข้าวก็ได้หลบร้อนใต้ต้นนี้ล่ะค่ะ เด็กหญิงภัทราบัวบานจังหวัดนครพนมต้นที่รักที่สุดก็คือต้นตะขบ ชอบชวนเพื่อนๆไปปีนเล่นติดใจรสหวานอร่อยของลูกตะขบค่ะ เทพรัตน์หงวนกระโทกจังหวัดนครราชสีมารักต้นส้มเป็นพิเศษลงมือปลูกเองจากเม็ดส้มที่เคยอยู่ในปากแล้วค่ะคอยดูแลด้วยความรัก ตอนนี้กลายเป็นต้นส้มสูงเกือบฟุตน่ารักค่ะเด็กหญิงชนกพรบัวการกนกจังหวัดเชียงใหม่ต้นไม้แสนรักก็คือต้นไทรชอบเอาเสื่อไปปูนอนใต้ต้นฟังเสียงนกร้องบางทีก็ปีนขึ้นไปนั่งเล่นจนตกลงมาค่ะ ยุวดีงามวงศาจังหวัดอุดรธานีต้นมะม่วงเล่ามาว่าคุณตามอบให้ตอนที่เกิดได้หนึ่งวันหมั่นดูแลทุกวันจนต้นสูงใหญ่ออกผลมาให้กินหลายครั้งแล้วค่ะ นั่นคือทั้งหมด สิบห้า คนที่จะได้รับรางวัลเป็นทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทและ โปสการ์ดน่ารักแบบนี้ซึ่งมีพันไม้ให้นำไปปลูกด้วยคือพันธุ์กฐินเทพานั่นเองนะคะความจริงแล้วจดหมายที่ส่งมาหลายร้อยฉบับก็น่ารักและมีคุณค่าทั้งนั้นล่ะค่ะโดยเฉพาะคุณค่าของต้นไม้ที่มีต่อเด็กๆทุกคนที่เขียนจดหมายมานะคะขอให้ช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้แสนรักของเราและรักต้นไม้ต้นอื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับเจ้าของจดหมายที่ไม่ได้รางวัลสิบห้ารางวัลนั้นก็จะมี จะเรียกว่ารางวัลชมเชย หรือรางวัลปลอบใจก็ได้นะคะ เป็นสมุดจดจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถนำไปจดเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งอาจจะบันทึกถึงต้นไม้ที่เรารักได้ด้วยเช่นเดียวกัน ของรางวัลและทุนการศึกษาจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์นะคะ คาดว่าไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วันก็น่าจะได้รับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อได้รับรางวัลแล้ว กรุณาตอบจดหมายกลับมาด้วย พี่ๆทีมงานจะได้ไม่เป็นห่วงนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ